แอล สามสี่ศูนย์แปด ครับผม คันนี้มีอุปกรณ์อยู่สามชิ้นนะครับ ด้านหน้าผานหลังแล้วก็โรตารี่นะครับ ผานหลังเป็นผานห้านะครับคันนี้ นะครับ ครับเช็คจุดรั่วซึมเรียบร้อยครับนี่ครับ เช็คซีลเรียบร้อยนะครับ ใบเกตสวยครับใบเกต นะครับ ครับด้านหลัง แห้งๆครับไม่มีจุดรั่วซึมครับ นะครับไม่มีซีลรั่วครับผมด้านหลัง ผานเป็นผานห้านะครับ อ่าเช็คไฟเรียบร้อยครับ ครับ ครับ ระบบไฟเรียบร้อยครับเช็คเรียบร้อย นะครับ ไฟแต่ออกครบนะครับ ออกครบนะครับ นะครับขึ้นลง ก็ประมาณนี้ครับดูด้านหลังครับ นะครับ ขึ้นลงปกตินะครับขึ้นลงปกติ สามชิ้นครับคันนี้ด้านหน้าผานหลังโรตารี่ครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันบาท อุปกรณ์ครบสามชิ้นครับผม อ่า ลองไปดูรีวิวการทำงานครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับคันนี้ ครับเกียร์เข้าง่ายนะครับ เครื่องติดง่ายครับเกียร์เข้าง่าย นะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ครับผม ดูการทำงานครับ จักตั้งผานไปครับลองเบิ้งครับ ลองไถดูครับ ครับผานไปทุกใบครับ นะครับ ประมาณนี้ครับผาน นะครับ ผานปกติครับผาน ครับ อีกสักรอบครับ วางผานครับ นะครับผานใช้งานได้ปกตินะครับ รถเครื่องดีนะครับรถเครื่องดี นะครับ ครับผานแล้วแต่การตั้งของแต่ละพื้นที่นะครับตั้งไม่เหมือนกันนะครับแต่ละ หน้างานนะครับไม่เหมือนกัน ดูด้านหน้าครับผม ครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันบาทครับผมอุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังโรตารี่ครับ ครับโฟวินทำงานปกติครับ ครับ เครื่องดีครับผม นะครับ ครับดูอีกรอบครับ โฟวินอีกรอบครับผม หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันบาทครับผม ได้เป็น L สามสี่ศูนย์แปดนะครับ อุปกรณ์ดันหน้าผานหลังแล้วก็โรตารี่นะครับ โฟวินปกติครับ ใครสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ครับผม ดูเครื่องด้านในนะครับ เดี๋ยวดูควันไอก่อนนะครับ ครับ ปกตินะครับ ไม่มีควันไอนะครับ คันเร่งนะครับผม นะครับ เครื่องดีครับ เกียร์ดีนะครับเครื่องเกียร์ดี ครับ ด้านในเดิมๆนะครับ เดิมๆครับผม นะครับ ดูหม้อน้ำครับ น้ำนิ่งปกตินะครับ คันเร่ง โอเค น้ำปกติครับผมเครื่องดีครับ ยางดีสี่เส้นครับผม นะครับ ผานเป็นผานห้านะครับ ด้านท้ายเช็คจุดรั่วซึมให้เรียบร้อยนะครับ แห้งๆครับพร้อมใช้เลยนะครับทีนี้ พี ที โอ ก็ยังสวยนะครับ ยังสวยนะครับ ด้านหลังแห้งๆครับผม ด้านหน้าก็แห้งครับ เช็คเรียบร้อยนะครับ ใครสนใจครับติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ครับผม เป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด นะครับสามชิ้นนะครับ นะครับใครสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ครับ เดี๋ยวพาไปดูโรตารี่ครับผม ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพาไปชมโรตารี่ครับ สามชิ้นครับพร้อม เล่มชุดโอนนะครับ ด้านหน้าผานหลังโรตารี่แล้วก็เล่มชุดโอนนะครับ ครับ โรตารี่เป็นตัวนี้นะครับ นะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ เป็นตัวนี้ครับผม นะครับ ใบก็ใช้งานมาบ้างครับ นะครับพร้อมเพลาปั่นนะครับ ด้านหลังก็ ไม่ผุนะครับด้านหลังไม่ผุนะครับ เป็นของตาช้างครับผมมากับ แอล สามสี่ นี่แหละครับ นะครับเป็นรุ่นห้อยโซ่ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจครับผมติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ร้านสมคิดการค้านะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม อยู่ติดถนนขอนแก่นโพนทองยางตลาดบ้านบ่อนะครับ อ่าพาไปดูรายการเพิ่มเติมครับ ที่เข้ามาประจำฤดูกาลนะครับ จะเป็นล้อเหล็กครับใบสี่นิ้วห้านิ้วนะครับสามครึ่งก็มีนะครับ เป็นล้อรถไถนานะครับ ส่วนล้อแท็กเตอร์ก็มีนะครับ มีทั้งยันมาและคูโบต้านะครับฤดูกาลนี้ จัดหนักจัดเต็มครับ ใครสนใจเข้ามาแวะเวียนมาชมได้ครับที่ร้านสมคิดการค้าครับผม โรตารี่ก็มีนะครับ นะครับใครสนใจครับก็ติดต่อได้ครับ เบอร์ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ครับผม ครับอย่างที่ เรียนไปข้างต้นครับ ไฟเช็คเรียบร้อยนะครับระบบไฟระบบ แต่นะครับเบาะ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ด้านท้ายก็แห้งๆนะครับ ไม่มีจุดรั่วซึมครับ ยางดีสี่เส้นครับผม ได้ดันหน้าผ่านหลังโรตารี่ครับ ด้านหน้าก็ถือว่ายังสวยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณครับ